อาตมาคิดพ้อหลวงปู่รูปหนึ่ง หลวงปู่อยู่กับบ้าน พระเณรเขาไปบวชเนี่ย ลาวมักสิบอกอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือการให้พรแม่ออก ก็ต้องท่องให้มันได้ สมัยนั้นอาตมาเป็นเณรน้อย บ่สนใจในการฮ่ำเฮียนเด้ เที่ยวหยอกแต่กัน เอาตาลปัตรมาตีหัวกัน สะซ้ายอยู่ หัวก็เป็นขี้กาก ขาวเต็มหัวหมดสมัยกี้ เพิ่นว่าเทวดาเพิ่นบ่มักเณรขี้ดื้อ บ่อนใดที่มีการสวดมนต์ใส่ บ่อนนั้นสิมีเทวดาฮักษา ปู่ให้หมู่เจ้าอ่านหนังสือหมู่เจ้าได้หรือยัง บ่ครับ ปะ หลวงปู่สิพาเล่นท่ง พะนะว่า หลวงปู่ลาวก็เลยพาเณรน้อยนี่ไปเล่นท่ง ลาวถามพวกเณรว่า หมู่เจ้าเห็นหยังบ่ บ่เห็นเด้ปู่ เอาเต็มท่งเต็มท่าอยู่ เจ้าบ่เห็นติ เห็นแต่ควายครับ ก็นั่นล่ะซุมติดหนี้ติดสิน คือว่าจั่งซั้นครับปู่ ซุมมาบวช ให้ศีลให้พรแม่ออกบ่ได้ ต้องเกิดมาเป็นงัวเป็นควาย ทุกคำเข้าที่กินไป คำเข้าหนึ่งก็นับเป็นปีหนึ่ง มันเป็นจั่งซั้นติปู่ เออ หลังจากนั้นมาพวกเณรก็พากันขะมักเขม้นในการอ่านหนังสือ ก็ย้อนว่าย้านไปเกิดเป็นควาย